สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเนสเพชรยนต์นะครับอยู่กันที่เดิมเลยนะบริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ก็ มีรถกระบะเข้ามาใหม่นะครับมีทั้งแคปและ4ประตูเลยนะครับเดี๋ยวคันแคปรอราคาสักครู่หนึ่งนะยังไม่มานะครับแต่คันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo Rocco นะครับเป็น4ประตู Prerunner เกียร์ manual นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์นะครับ 9,000 กิโลนะครับ ราคาที่บริษัทเพชรยนต์เสนอขายนะครับ 755,000 บาทนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Revo Rocco นะครับสีดำสวยๆคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับตามเบอร์ล่างเลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้รถสดมากนะสีด้วยเครื่องยนต์ด้วยนะครับล้อมงล้อแม็กอะไรนะจัดเต็มนะครับ เป็นรุ่นที่หายากทีเดียวนะครับสำหรับ Rocco สีดำ นะครับผมคันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็น Rocco ก็จะเป็นหน้าหล่อนะครับ ไฟหน้าเขาก็เป็นโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่มีให้หมดมีตัดหมอกมาให้ด้วย นะครับครอบตัดหมอกของเขาก็จะเป็นสี เหมือนตัวกระจังหน้านะปกติจะเป็นโครเมียมนะข้างในนะครับแต่อันนี้มันเป็นสีเทาๆนะครับ มันจะรับกับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับตัวกระจังหน้าก็เป็นสีเทาตัดกับสีดำเงานะครับเดี๋ยวทะเบียนตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะครับตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้สวยนะครับมีการตกแต่งสติกเกอร์ TRD ที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับล้อแม็กก็ติดสติกเกอร์เป็นแดงๆมานะครับ คือตัวรถแต่สภาพเพิ่งเข้ามาเลยนะเมื่อวานนี้ผมไปรับมาเองนะครับสำหรับตัว Rocco คันนี้นะ เป็นเกียร์ manual นะครับเครื่องยนต์ 2.4 สภาพ 100% นะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็รถมาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่แล้วนะครับที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับล้อแม็กก็ตรงรุ่น Rocco เลยจะเป็นลายนี้นะครับ ยางก็เป็นของ Dunlop นะครับแล้วก็มีการ paint ตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับชุดช่วงล่างก็เดิมๆเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็น drum นะครับข้างในคอยสปริงโช้คอัพอะไรต่างๆก็จะเป็นของเดิมหมดเลย นะครับสำหรับตัว Revo Rocco คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวโลโก้ Hilux มีให้ครบนะครับกันสาดติดฟิล์มมีให้หมดนะครับ ต้องบอกว่าสีเดิมๆรถคันนี้สภาพแบบ 100% เลยนะครับสติกเกอร์ด้านหลังอยู่ครบนะครับ ตัวแม็กด้านหลังก็เป็นลายตรงรุ่นเช่นกันนะครับคัสซีก็เดิมๆเนี่ย ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับไม่ได้มีแบบจอดแช่หรืออุบัติเหตุใดๆนะครับ แต่คันนี้ไม่มีตัวบาร์มาให้นะ ไม่รู้เจ้าของเดิมอาจจะไม่ชอบนะครับก็เลยถอดออกหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่แม็กไลเนอร์ยังเป็นแม็กไลเนอร์เดิมของ Toyota อยู่นะครับกระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้าเป็นสีแดงๆนะครับ สวยมากนะครับ back liner ก็ไม่มีรอยเลยนะ เป็นแบบใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัว sport bar ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาถอดออก หรืออย่างไรนะครับ รถคันนี้มาจากชลบุรีไมล์9,000นะครับ เป็นรถปี 2019-20 นะครับ มือเปิดด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ ราคา 755,000 บาท ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนสำหรับ Revo Rocco นะครับ ดูด้านล่างนะครับ เดิมๆนะครับเพลาเพลอะไรเดิมหมด ตัวท่อนี่ไม่มีขึ้นสนิมโช้คเชิร์กเดิมหมดนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับใครนะที่สนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ ไอตัวกันชนด้านหลังไปให้มันปกติมันจะเป็นกันชนของ Rocco นะครับ เนี่ยครับน็อตเนิร์ดอะไรต่างๆ มาร์คเมิร์กเป็นอาร์คอะไรก็เดิมๆหมดฝาท้ายนะครับ ตัวรถคันนี้ไม่มีโดนแน่นอน ผมบอกเลยว่า สวยจริงๆนะ เลขไมล์9,000นะครับ ฟังไม่ผิดนะ เลขไมล์9,000 กิโลนะครับ รถคันนี้มาจากบริษัทอาคเนนะ เมื่อวานไปรับกันมามี 3 คันนะ มีสีดำ รู้สึกจะเป็นสีดำ2คันนะ มี cab แล้วก็4ประตู Rocco คันนี้ แล้วก็มีตัว เป็นสีบรอนซ์เกียร์ออโต้ปี 19 อีกคันหนึ่งนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ Rocco สติกเกอร์เป็นสีเทาตัวสติกเกอร์เนี่ยมันจะรับกับ ตัวด้านหน้านะครับ ชุดกระจังนะครับ คันนี้ก็ภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเบาะหลังก่อนนะเบาะหลังของเขาก็จะเป็นเบาะหนัง นะครับ เป็นเบาะหนังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแบบร่องรอยการใช้งานไม่มีฉีกขาดนะครับ เพราะว่ารถ ไมล์9,000น่ะรถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ แล้วมีที่เท้าแขนตรงกลางมาให้นะครับสำหรับรถกระบะ นะครับ นี่ก็วางแก้วน้ำอะไรได้หมด พับเก็บได้นะครับ ภายในก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ หลังคาอะไรนะ กระจกทุกบาน4บาน5บานข้างหน้าข้างหลังเป็นของโตโยต้าแท้เดิมจากศูนย์เลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ใหม่มากนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Revo นะครับ ก็แน่นอนเหมือนที่ผมเคยบอกไปตามคลิปก่อนๆว่ารถ4ประตูที่เป็นตัวท็อปของ Toyota จะมีแอร์ด้านหลังนะครับ นี่หลังคาก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีบาร์ให้นะครับสองฝั่ง คนนั่งข้างหลังก็สบายนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถใหม่นะเนี่ย ดึงให้ดูได้เลยเม็ดอาร์คอะไรก็เดิมๆหมด เพราะรถของเราอ่ะ ส่วนใหญ่จะคัดเกรดเข้ามาละนะครับตัวรถไม่มีปัญหาแน่นอน มี warranty ศูนย์ด้วยนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามากันได้ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับในโลโก้กระจกเป็นโตโยต้านะครับแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งาน นะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้ประตูหนืดมาก นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับสำหรับตัว Rocco เนี่ย ตัวเบาะของเขาอ่ะเป็นเบาะหนัง นะครับ แต่ว่ามันจะมี อะไรเขาเรียกที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรานั่งอ่ะปุ๊บ อากาศมันก็จะออกตามรูเล็กๆออกมานะครับ มันทำให้เบาะแบบ ไม่อับไม่ฉีกขาดนะครับ ตัวนี้ นะครับคอนโซลอะไรของเขาก็เป็นเดิมๆหมดเลยนะครับ หน้าจอเป็น ตัวที่มี เป็น touch screen นะครับ มีเนนะครับ แล้วก็ใส่ CD DVD ได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวผม เปิดให้ดูดีกว่า นะครับเนี่ยหน้าจอเรือนไมล์ก็เดิมๆนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ เลขไมล์ก็ 9,118 กิโลแท้ๆเลยนะครับคันนี้เนี่ยหน้าจอก็มีโลโก้โตโยต้านะครับ touch ตรงนี้ได้นะครับ มีเนใส่ DVD เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ ตัวแอร์ก็เป็น auto นะครับ ก็จะใช้งานง่ายเลยนะ ขึ้นมากด auto นะครับ เวลาลงก็ off มันก็จะดับ แค่นี้เองนะครับ ก็มี power outlet ด้านล่างให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ USB นะ สำหรับตัว Rocco เกียร์ manual นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างหายากผมบอกเลยนะ เกียร์ 6 speed นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ 6 speed นะครับ มีโหมด Eco และ Power Mode ให้นะครับ เอาไว้ตอบสนอง คันเร่งได้ดี นะครับ คือตัวคอนโซลด้านบนตรงนี้เป็นสีดำตัดกับโครเมียม นะครับ ฝั่งนู้นก็เปิดบนล่างได้นะครับ ที่เก็บของ นะครับสรรพคุณของเขาเยอะอยู่แล้วนะสำหรับ Rocco นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น Full Multi Function เลยนะครับ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็เป็นตัวปรับเมนูหน้าจอตรงนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น Entertainment รับสายวางสายบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ Piano Black นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นเดิมๆเป็นหนังแท้จากศูนย์นะครับ เย็บได้จริงมานะครับ ตัวรถต้องบอกว่าสดมากและใหม่มากจริงๆ แล้วคันนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าไม่ฉีกขาดไม่มียุบเลยนะปีกหมอนอะไรเนี่ย รถใหม่ๆนะครับคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0626407776 เดี๋ยวผมเปิดฝาโปรงให้ดูนะครับ มันจะโยนๆนิดนึงนะ อันนี้เป็นห้องเครื่องของเจ้า Rocco คันนี้นะ เป็นปี 19 นะครับ ผมบอกแล้วว่ารถสดมากนะครับ รถปี 19 เลขไมล์ 9,000 เกียร์ manual นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ราคา 755,000 บาทคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นส่งรถฟรีนะครับ ซื้อตอนนี้ยังทันนะ ไม่ติดสงกรานต์นะครับ ฝาโปรงก็เป็นของ Toyota นะครับเนี่ยเดิมๆนะครับให้เห็นกันเลย หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ปั๊ม ABS ปั๊มลมอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมๆนะครับ เนี่ยตัว R นะครับ ขวา คานหน้าก็เดิมๆมาร์คเมิร์กหม้อน้ำอะไรอยู่ครบหมดนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าห้องเครื่องตัวนี้แห้งสนิทนะครับเนี่ย R L นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ แก้มคานหน้าซ้ายขวาเดิมหมด แบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำนะครับ ตัวนี้แผ่นเพจก็ติดให้ครบหมดสติกเกอร์มอกมีให้หมด น้องๆป้ายแดงนะคันนี้นะครับ ราคา 755 นะครับ ผมบอกเลยไมล์9,000นะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัว Revo Rocco คันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพเกษตรกรนะครับข้าราชการบำนาญนะครับ หรือว่าเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆ มีเครดิตไม่มีเครดิตก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้คันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo Rocco Prerunner นะครับ 4 ประตูเกียร์แมนนวล 2.4 ปี 19 นะครับ สวัสดีครับ